ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนปั้มผู้ติดตามใน TikTok ของเรานะคะ ซึ่งเราจะใช้แอป Tiklo Tikio นะคะเนี่ยแอปตัวนี้ไม่รู้ว่าน้ำอ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนาะถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วย ในแอปตัวนี้นะคะเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ พิมพ์ไปเลยว่า T I K I O นะคะ พิมพ์ตามนี้ได้เลยอยู่ใน Play Store ของเราเนาะ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไปที่แอปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้อย่าตกใจนะ ทุกคนช่องนี้ไม่ต้องตกใจ ช่องนี้เราสามารถไปคัดลอกได้ที่ TikTok ของเราค่ะ เดี๋ยวพาไปทำ อันนี้เรากดออกก่อนไปที่ TikTok ก่อน เข้าไปเลย แล้วไปที่คำว่าโปรไฟล์ด้านล่างเลยค่ะ แล้วมาที่ตัวนี้ให้ทุกคนกดค้างที่ตัวนี้นะคะ ทุกคน ชื่อใต้โปรไฟล์ Facebook ของเราเนี่ยให้เรากดค้างเลย ปั๊บ มันก็จะขึ้นคำว่าคัดลอกชื่อผู้ใช้งานแล้ว จากนั้นกดออก เข้ามาที่แอป กดค้างและกดวางบริเวณนี้ค่ะ กดค้างและกดตัวนี้ pass หรือเปล่า แล้วก็กด continue <laughs> เออ อ่านไปเรื่อยๆแล้ววันนี้ รอสักครู่นะคะท่านผู้ชม มันก็จะเข้ามาที่หน้าแบบนี้เนาะ ก็จะมี follow now and get สาม code อ๋อ มันจะให้เรากดติดตามนะคะ กดติดตามคนนี้เราจะได้สามคะแนน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองพาไปกดติดตามกัน อ่ะ ลองกดไปสิ follow now นี่ แล้วก็กดตั้งค่า ตั้งเป็นค่าเริ่มต้น แล้วก็กดไปที่ TikTok จากนั้นก็กดติดตามบุคคลนี้ค่ะทุกคน เพื่อจะแลกคะแนน กดติดตาม อ่า แล้วก็กดออกค่ะ กดออก กดออก ปั๊บ ดูเนาะ สังเกตดู อ่า สังเกตดูนะคะ บริเวณนี้ของเราเพิ่มมาเป็นสามโค้ด หรือสามคะแนนแล้ว สามเหรียญแล้ว จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนมาที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ บัตรโค้ด ลองไปดูก่อนนะคะทุกคน อ่า อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอาเงินจริงๆนะมาซื้อนะคะ เพื่อจะแลกห้าร้อยโค้ด ห้าพันโค้ดเนี่ย ช่างมัน แล้วเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนค่ะทุกคน Booster Booster อ่า กดเปิดไปก่อน กดเปิดสิ มันก็บอกว่าโค้ดไม่พอ ต้องใช้สามสิบโค้ดขึ้นไป อ่า ต้องใช้สามสิบคะแนนนะคะ ต้องให้ตัวนี้เนี่ยเป็นสามสิบคะแนนเราถึงจะทำได้ ให้ทุกคนมาที่ตัวนี้ค่ะ ขีดสามขีด วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูทีละขั้น อันแรก เป็นเกี่ยวกับกดติดตามแลกสามโค้ด อันที่สองเป็นเกี่ยวกับหัวใจ มันจะพาเราสู่หน้านี้ แล้วเรามาดูที่คำว่าไลค์โอเค อันนี้ช่างมัน มันก็ให้ให้เราสะสมเหรียญให้ครบ สามสิบ เหรียญนะคะ เราถึงจะแลกผู้ติดตามได้ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการสะสมเหรียญเนี่ย เราก็ต้องไปกดติดตามคนอื่นเนาะ ทีละสามเหรียญ สามเหรียญก็สะสมไปให้ครบ สามสิบ เหรียญ แล้วเราก็จะสามารถปั๊มผู้ติดตามได้ค่ะทุกคน วิธีการปั๊มนะคะ ก็แค่มากดเปิดตัวนี้มันก็จะปั๊มผู้ติดตามให้กับเรานั่นเอง